วันนี้ก็มาเที่ยวลาวกันนะครับ รู้สึกความคิดเห็นก่อนไปครับ
ก็เหมือนเดิมครับ คงจะได้เจอกับสิ่งที่ดีๆ อะไรหลายๆอย่าง
ความรู้สึกก่อนไปลาวครับ
ตื่นเต้นครับ ไปแล้วแล้ว
ตื่นเต้นโอโอ้ตื่นเต้นโอ รู้สึกไงครับ ก่อนไปครับ
รู้สึกดีครับ
รถมาแล้วครับรถมาแล้วรถมาแล้ว
ไป ไป เดี๋ยวบัสบัส
บัส
บัสบัสให้เขาไปซิ
สองคนนะฮะ ไงก่อนไปลาวครับ
โอ้ยต่างประเทศอ่ะไปเที่ยวต่างประเทศอ่ะ
ประเทศลาวครั้งนี้ก่อนไปรู้สึกไงครับ
ตื่นเต้นครับผมจะได้ไปต่างประเทศแล้วครับ
ไม่ใช่เหรอประเทศพี่ไม่
ใช่เหรอ
เออ
ใช่แหละ
ก่อนไปรู้สึกไงครับ
ดีใจมากเลยค่ะได้กลับบ้าน
ก่อนไปรู้สึกไงครับ
ตื่นเต้นมากครับครั้งแรกของชีวิต
ที่ไปต่างประเทศ
ได้ไปต่างประเทศครั้งแรกไปต่างประเทศครับ
รู้สึกไงครับ
ตื่นเต้นครับอยากได้รองเท้าครับ
เหมือนกันอย่างนั้น
คอยดูคอยดูกันยัง
ไงอ่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปลาวแล้วนะคะ
แล้วเรากัน
อยู่บนรถแล้วค่ะตอนนี้ วุ่นวายมาก
บอกให้มานั่งฝั่งนี้ติดโขงฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก็ติด
ฝั่งนี้มันได้เห็นชัดกว่า
เยอะนะคุณถ่ายเยอะนะ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ อันนี้อยู่สะพานลาว เซ็กซี่มาก
กลับบ้านก่อนนะ ไม่ได้ไม่ไหว
ใจเขาก็ไม่ได้
สวัสดีประเทศลาว
สวัสดีนะครับพี่ครับ
ก็บอกแล้วว่าทัวร์ในประเทศนะ
พี่ปิ๊กสัมภาษณ์หน่อยครับรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกดีครับ มาแต่รถเลนสลับกันนิดหน่อยเอางงสับสน ปวดหัว
เราแตกต่าง
เป็นไรครับ
คันขายุงกัด
วันนี้แต่ละคนก็ได้สร้อยได้อะไรไปฝากกันหลายคนแล้วเนาะ
จ้ะ
ต่อไปเราก็จะไปไหนครับพี่นุ
อ่าเราจะไปที่ประตูชัยครับประตูชัยเนี่ย คือฝรั่งเศสมาสร้างที่ลาวครับเพื่อประกาศ ชัยชนะที่สามารถยึด
ทำไมพูดเบาจังล่ะครับ
เราอยู่ในประเทศลาวครับ
โอเคครับเจอกันครับป้า
ข้างในเป็นไรมันไม่เป็นไรมันแค่เป็นรูปประตูเข้าไป
ได้
ข้างบนมันจะเป็นอะไร
ได้
เฮ้ยอยู่เฮ้ย
ดูนี่ดูนี่ ใส่ผ้า
เห็นไหม
เนี่ย
เหลืองเหลือง
นี่ไง
ใช่ไหม
เราไปด้วยกัน ครับยังไม่ถึงครับ ครับไม่ใช่หอบนะครับไม่ได้เหนื่อยนะครับ ตามฟังครับ ลมเย็นครับโอ้โหดูของครับ ผมไม่ยาวพอ
อะไร ตอนนี้ถึงไหนแล้วฮะ ถึงยอดหรือยัง
ถึงยอดครับยอดของ
ยอดอีกอีกที่หนึ่ง
อันไม่ใช่ครับอันนี้คือที่เราขึ้นมาได้ครับ
พักที่พักใช่ไหม
ครับครับ
อ่ะ
ทีนี้เราจะไปมองเห็นเมืองลาวกันข้างล่างครับว่า เมืองลาวจะเป็นสวยงามเช่นไร
ตรงนี้คือตรงกลางพอดีเลย สำหรับที่ถ่ายภาพ
เนี่ยค่ะเอาไป
ก็ต่างจากบ้านเราอ่ะ ตรงกลางอะสวย เพราะมันมีสระน้ำ